ก็สวัสดีครับคนดูผม ธีระนะครับ เจอกันเหมือนเดิมครับ ก็ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะครับ ก็ แจกไฟล์เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือวันนี้มาแปลกนะครับ ก็เป็นตัว บูส FPS ไปด้วยนะครับ ก็ลื่นๆเลยนะครับ ตัวนี้นะ เห็นว่าลื่นๆเลยสะบัดหน้าจอคือแบบนิดเดียวไปอ่ะ เห็นป่ะ นี้ผมสะบัดนิดเดียวนะครับ DPI ผมไม่ได้ปรับนะครับผมก็ การตอบสนองผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวนะครับ มันเข้าไฟล์ของเรานะครับ ก็ ให้ทุกคนไปลองใช้กันดูนะครับ นี่แม่งยิงไม่โดนครับ ก็ ใช้กันดูเอาเองแล้วกันนะครับ กูขี้เกียจยิงให้พวกมึงดูนะครับ ผมก็ สอนลงก็กลับไปดูคลิปเก่าเอาเองนะครับผมก็ ไปเหอะนะครับ กูลดเสียงเกมแป๊บนึงนะครับ ก็ กลับไปดูคลิปเก่านะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้แม่งมาแบบ ไวๆไปหน่อยนะครับ ก็ เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวคลิปหน้าย้ำนะครับ มีของดีแจกนะครับผม ใครที่ดูจนจบคลิปนะครับ ก็ รอได้เลยนะครับ จุ๊ม